ไผตำนี่หัวมึงตำ
ลูกหลานอย่าตีพ่อตีแม่ลูกมาสิบาปนะลูก
สิไปเทียมหงคำผู้พันสูงลื่นป่าพลาน้อยบ่ทอกัน
เจ้าเบิ่งสีเจ้าได้เป็นอย่าง
ต่อของเจ้ามานานคือลูกแม่ให้ฟังค่ะ ลูกหลานนี่พ่อกับแม่ได้ลูก
มึงอย่าหยับมาใกล้กูนะถอยไป
สีของนางมันดำต่างกันกับทาง ผู้
เมนูเจ้าเบิ่งดีๆได้เป็นอย่างสีเจ้ากับสีกับพ่อกับแม่นี่มันสีคือกันได้ลูก
ข้าดำลูก มา มีบุญให้แม่ปานโอสาฟังพ่อกับแม่คำแพง ความมีมา ตั้งแต่ เจ้าเกิดให้ใครหน่อยสิมาปล่อยดาบฟัง
เป่าไม่นี่นะอีกาเทา
ข้าดำให้ทบทวนอีกครั้ง ให้ทบทวนอีกครั้งอย่าเป่าเดินน้ำมาตี
เป็นหยังเป็นหยังกูจะตีพวกมึงมาได้
ลูกหลานลูกหลานอย่าเห็นอย่างสิลูกอย่าเห็นลูก
สิตายข้าตีนกู
ข้าดำ มาละสิมี เป็นกรรมต่อกันและดอกนาง ตาย
เว้นโตจังไหนกำไม่โตจังไหนกูบ่จักเว้ย
กับพ่อกับแม่สรุปแล้ว
บ่เมื่อย
ให้กับใจ สาเดอ ละ กลับคืนมา เป็นลูกแม่นะคำเดิม
กลับบ้านกลับเฮือนมาพ่อกับแม่ปะลูกมา
หยุด มึงจะตีพ่อตีแม่ได้จากไหน
เป็นหยังกูจะตีมาได้
มึงว่ามึงเป็นหงส์วะที่
ความมีมา ตั้งแต่ หลายเวลา ลวงเดิน น้ำไก่ข้างพ่อแม่เคี
นี่หรอกคุณ
ยง คำแพง
บอกฟังเลยคำเบาพี่น้องให้ว่าแต่โตเป็นหงอีกาหน่อยบ่คิดที่นางเทิงขาด